ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะเป็นน้องๆหรือว่าลูกๆหลานๆมาจับอย่างเงี้ย ไม่เป็นอันตรายนะครับอย่างเงี้ยเดือดมาก ไม่มีร้อนเนี่ยผมจับอย่างนี้ได้เลยแล้วเพื่อนๆผมก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวกลับไปดูกันเลยเนี่ยครับ คลิปเนี้ยอาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆว่าบางทีเนี่ยเอ้ยอยู่ในห้องอยากซื้อไม่อยากออกข้างนอกอยากซื้อมาทานเองก็ด้วยราคาที่มันถูกก็เลยซื้อมาให้เพื่อนๆดูว่าเออหม้อราคาถูกๆอันเนี้ยเพราะบางคนเนี่ยลังเลว่าเฮ้ยมันถูกไปหรือเปล่าแล้วของถูกไปมันจะระเบิดหรือเปล่าหรือมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับวันนี้ผมจะมาทดลองให้เพื่อนดูกันก่อนนะครับว่ามันได้เรื่องหรือเปล่าสำหรับหม้อชาบูใบนี้นะครับ สัมผัสได้เลย ไม่มีร้อน สวัสดีครับมาติบ็อกก่อนความหลากหลายกลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเหมือนเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมไม่ได้พาเพื่อนๆไปไกลที่ไหนนะครับก็จะไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านคือแมคโครนะครับแมคโครเนี่ยก็จะเป็นร้านที่เป็นทั้งค้าส่งและค้าปลีกใช่ไหมครับมันจะมีของเยอะแยะมากมายเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะไปซื้อวัตถุดิบเพื่อที่จะมาทำอะไรรู้ไหมครับมาทำชาบูครับเพื่อนๆเพราะผมมาได้ตัว นี่เลยครับ ตัวนี้นะครับเป็นหม้ออเนกประสงค์นะครับที่ได้มาจากทาง Shopee นะครับในราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดบาทเท่านั้นนะครับบวกค่าขนส่งก็เป็นสองร้อยห้าบาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆก็เลยอยากจะซื้อมาทดลองให้เพื่อนดูว่า เออมันจะทำได้จริงไหมแล้วก็ จะมีปัญหาอะไรหรือเปล่ากับหม้อตัวนี้เพราะเพื่อนๆหลายๆท่านเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยราคามันถูกไปหรือเปล่ามันจะระเบิดหรือเปล่าสำหรับหม้อตัวนี้ผมก็เลยซื้อมาทดสอบให้เพื่อนดูเลยว่าเนี่ยตัวนี้มันจะโอเคหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวไปซื้อวัตถุดิบกันก่อนแล้วกลับมาทำที่บ้านว่ามันจะโอเคไหม ผมจะพาเพื่อนๆมาแมคโครนะครับเพื่อซื้อวัตถุดิบในการทำชาบูกับหม้อที่ถูกที่สุดในโลกกันนะครับวันนี้ สำหรับตอนนี้ผมก็ถึงแมคโครเรียบร้อยแล้วนะครับก็ช่วงนี้นะครับเพื่อนๆก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับถ้าเกิดจะลงไปไหนเนี่ยก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ในการป้องกันตัวเองให้ดีด้วยนะครับ ไปครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็น่าจะครบแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวดูว่ามีอะไรบ้างนะเดี๋ยวกลับไปดูกันเลยเนี่ยครับ นี่นะครับมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะเพื่อนๆวุ้นเส้น ผักอะไรไม่รู้นี่ผักบุ้ง ฟองเต้าหู้ทอด เฉาก๊วย เนื้อหมูสามชั้น น้ำจิ้มลูกชิ้น เนื้อสะโพก หอยแมลงภู่ชิลี อันนี้กุ้ง หนึ่งกิโล เต้าหู้ปลา เนื้อแองกัส แหนม กระเทียม นี่ปลาหมึก ปลาบึก เออ ปลาหมึก นี่นะปลาหมึก เต้าหู้ พริก แตงกวา อันนี้ผักกาด ถุงอเนกประสงค์ทั้งหมดนี้นะครับ ก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท นี่นะครับ เรียบร้อยไปเดี๋ยวไปดูกันครับเพื่อนๆว่าที่บ้านเนี่ยทั้งหมดเนี่ย คือผมซื้อไว้ทีเดียวนะ ไม่ใช่ว่าทั้งหมดนี้จะกินวันเดียวนะครับ แต่คือซื้อเก็บไว้เพราะมาแมคโครไม่ได้มาทุกครั้งนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูว่าทำออกมาแล้วกับหม้อชาบูนั้นหน้าตาจะเป็นยังไง ไปกันครับเพื่อนๆและตรงนี้นะเพื่อนๆ ผมก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ วัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นเนื้อแองกัส เนื้อวัว กุ้งนะครับ แล้วก็วุ้นเส้น ผัก หอย ปลาหมึก นี่นะครับ แบบนี้ แล้วก็ผัก น้ำจิ้ม ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว แล้วตรงนี้ก็คือเป็นหม้อที่ผมพูดถึงนะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วมันเป็นลักษณะเหมือนกับหม้ออเนกประสงค์นะครับ แต่ว่าผมซื้อมาเพื่อทำชาบูโดยเฉพาะวันนี้ มันก็จะมีตัวเนี่ย ตัวนึ่งให้ด้วยเหมือนเป็นหม้อสองชั้นนะครับ นี่ แล้วก็ตรงด้านในอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือนกับ เอ่อ เคลือบเทฟลอนนะผมไม่แน่ใจนะ แต่เขาบอกว่ามันสามารถทอดไข่ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ นี่หน้าตา ยี่ห้อแฟชั่น เนี่ย ราคาแค่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด บาท รวมค่าส่งก็ สองร้อยห้า บาท เนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูเลยว่ามันจะคุ้มค่าหรือเปล่าสำหรับตัวนี้นะครับ อ่ะ เรียบร้อยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเริ่มเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวน้ำที่เป็นเหมือนน้ำซุปเข้าไปนะครับ นี่เป็นน้ำซุปแบบชาบู โอ้เดี๋ยวดูนะฮะนี่ ผมซื้อจะเป็นยี่ห้อ นี่ครับ ซุปชาบูเข้มข้น โอ้ย เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ย นี่มือนี้จริงๆสำหรับสองคนนะครับเนี่ยหรือว่า สามสี่ คนก็น่าจะยังได้อยู่นะแต่ผมกะว่าถ้าเกิดเหลือเก็บปุ๊บก็คือเดี๋ยวเข้าตู้เย็นประมาณนี้ครับก็เลยทำเผื่อไว้เลย อืม โอเค นี่นะเพื่อนๆเห็นไหมฮะมันเดือดปุดๆๆๆอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าตัวหม้อเนี่ยถ้าผมไปสัมผัสนะครับ ไม่ร้อนนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่ ไม่ร้อนเลย นี่ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนบางรุ่นหรือบางยี่ห้อเนี่ยบางทีเนี่ยยี่ห้อแพงๆอ่ะยังร้อนเลยนะฮะแต่ว่าตัวเนี้ยเนี่ยดูดิ สัมผัสได้เลยไม่ร้อนนะด้านในตรงนี้ผมจับยังไม่ร้อนเลยเนี่ย นี่ นี่ ตรงนี้ไม่ได้แบบแสดงมายากลหรือว่าจับน้ำแข็งมานะ มันไม่ร้อนจริงๆ แต่ข้างในเนี่ยเดือดปุดๆๆเลย ไม่ต้องกลัวเลยนะครับว่าจะเป็นน้องๆหรือว่าลูกๆหลานๆมาจับอย่างเงี้ย ไม่เป็นอันตรายเลยครับอย่างเงี้ยเดือดร้อนปุดๆอย่างเงี้ย สบายมาก ไม่มีร้อนเนี่ยผมจับอย่างนี้ได้เลย เพื่อนๆคิดดูแล้วกันว่า มัน Amazing แค่ไหน โหถูกและคุ้มและดี เนี่ยดูดีเวอร์มาก ไม่มีร้อนอะ ต่อไปนะครับเพื่อนๆผมจะทดสอบในการ ทอดไข่ดาวนะครับแต่ว่า เราจะไม่ใส่น้ำมันลงไปนะครับเนี่ยจะลองดูซิว่าตัวเทฟลอนตัวนี้มันจะสามารถทอดไข่โดยไร้น้ำมันได้หรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วมันก็ไม่สามารถทอดได้เลยนะครับถ้าเป็นแบบว่าไร้น้ำมันเลยอะเดี๋ยวผมจะลองใส่น้ำมันไปนิดนึง อ่ะอันนี้ก็ถือว่าไม่สามารถทำได้อย่างคราบเมื่อสักครู่นี้นะครับเราก็ลองใช้เช็ดชู่เนี่ยสมมติใครไม่แบบไม่อยากไปล้างหรือว่าจะรีบทำต่อเงี้ยก็สามารถเช็ดออกได้เลยนะครับเนี่ย นี่น้ำมันเพียงเล็กน้อย เราก็ใส่น้ำมันไปเพียงแค่เล็กน้อยนะครับก็จะสามารถทอดแล้วเนี่ยเนี่ยได้ยินเสียงใช่ไหมครับ เนี่ยครับปิดสามารถกันน้ำมันได้นะครับ โอ้โหนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆยกขึ้นมาง่ายๆมากๆเลยนะครับเนี่ย นี่นะครับ ไข่นี่อาจจะทำไข่แดงแตกนิดนึงแต่ว่ายกขึ้นมาแบบง่ายๆเลยครับดูดิ เห็นไหมฮะ ไม่มีการติดเลยนะครับเพื่อนๆ ก็สรุปก็คือใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อยนะครับ ก็สามารถทอดไข่ดาวได้ อย่างง่ายๆเลยนะครับตรงนี้ วิธีล้างทำความสะอาดนะครับก็ง่ายมากๆเลยเนี่ยก็แค่นี้เองเอาลงไปล้างทั้งใบได้เลย เนี่ยครับ ก็เหมือนล้างชามอะไรปกติเลย วิธีต่อไปนะครับก็เป็นการนึ่งนะครับโดยการที่เราเนี่ยทำน้ำให้เดือดนะครับแล้วก็ตัวลังนึ่งวางได้เลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับแบบนี้ นะครับควันก็ออกมาเราก็เตรียมนึ่ง สิ่งที่เราต้องการจะนึ่งได้เลยนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างเช่นซาลาเปานะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ปิดฝาได้เลยครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็เป็นวิธีการนึ่งนะครับแต่เราต้องการให้ไฟมันแบบว่า เบาลงหน่อยแล้วก็ปรับไปตรง นี่นะฮะ นี่ครับปรับไปตรงปุ่มด้านนี้มันจะเบาลงไปตรงด้านนี้ไฟแรงนะครับ นี่แค่นี้ก็เรียบร้อย เพื่อนๆก็คงเห็นกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับว่าหม้อชาบูตัวนี้หรือว่าหม้ออเนกประสงค์ตัวนี้นะครับสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับแต่แน่ๆตอนนี้มันกำลังทำชาบูให้ผมอยู่เนี่ยเดือดปุดๆๆเลยนะครับเพื่อนๆราคาแค่หลักร้อยกว่าบาทเท่านั้นนะผมว่ามันคุ้มค่านะยิ่งช่วงที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับเวลาจะออกไปทานอาหารหรือว่าอะไรข้างนอกเนี่ยมันก็จะดูวุ่นวายไปหมดหรือว่าต้องระวังนู่นระวังนี่แต่เนี่ยเรามีหม้อตัวนี้ซื้อมาใช้เองเลยแล้วก็ซื้อวัตถุดิบมาทำเองรับรองว่าปลอดภัยสุดๆครับเพื่อนๆ แต่ว่าโอเคนะ work มากๆหากเพื่อนๆท่านไหนสนใจนะครับเข้าไปดูใน Shopee หรือ Lazada ได้นะครับตรงนี้ผมไม่ได้จำหน่ายนะครับเพียงแค่ทดสอบหรือทำให้เพื่อนๆดูเท่านั้นเองว่าหม้อราคาหลักร้อยหรือว่าหม้อราคาถูกๆแบบเนี้ยไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะหรือว่าต้องระเบิดหรือเปล่าเลยหรือเปล่าเนี่ยถ้าผมทดสอบเนี่ยน้ำเดือดปุดๆๆเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการรับชมหากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ช่องมันติดบล็อกเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำงานเล็กๆของผมด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ ไม่ไหวแล้วครับต้องขอไปทานก่อนนะ เข้ามา เข้ามา Multi-box.